สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มากินน้ำพริกกันนะคะ กินน้ำพริกไล่โควิดกันเถอะ <laughs> นี่ค่ะน้ำพริกปลากระป๋อง ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยเลยผัก รายล้อมด้วยผักนะคะ นี่ ผักเต็มถาดเลยนะ อันนี้มีใบ ผักอะไรผักขึ้นช่ายใช่ไหมเซดาโน่ค่ะ ผักขึ้นช่ายเนาะหรือผักตั้งโอใช่ป่ะ ค่ะ กินสดอร่อยนะ หอมด้วยผักอันนี้ นี่ กินสดเลยค่ะ กินได้นะ อร่อย หอมหอมกรอบๆ ฟังเสียงเคี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะมีผักกาดขม ริผักอะไรนะ จำชื่อภาษาอิตาลีไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดม่วง อันนี้ก็ขมเหมือนกัน ขมนิดๆ ทำสลัดอร่อยค่ะ ผักกาดขมเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็น ซุกิน่านะคะ ลวกต้มก็ว่ากันไปเนาะ นี่ แต่ที่เป็นพระเอกของเรานางเอกของเราก็คือน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลากระป๋อง อุ้ย ไม่ได้ทำอะไรมากนะ ก็แค่เอามา ตำใส่พริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นแล้วก็ ปลากระป๋องปลาซาดินในซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มี อะไรนะ มีปลาร้า มีน้ำปลา มีผงชูรส มีพริกป่น แล้วก็มีต้นหอมซอย ต้นหอมใบหอมซอยนะคะ แล้วก็มี ใส่ใบผักชี ใบเลื่อยไปนิดนึง ผักหอมเปรย์บ้านเราอะค่ะ นี่ อร่อยอยู่นะ กินไปแล้วนิดนึง แต่ว่าเพิ่งนึกได้ไงว่าถ่ายคลิปดีกว่า <laughs> ก็เลยถ่ายมา <laughs> ให้ทุกคนดูว่าในวันที่กักตัว <laughs> อยู่บ้าน พวกเรากินอะไรกัน แต่ก็คือแบบกับข้าวเราใกล้จะหมดแล้วนะ ไม่รู้จะมีใครใจบุญ <laughs> เอาขึ้นมาให้เราไหม ค่ะวันนี้วันที่3เรากักตัวถึงวันที่6พวกเราก็จะสามารถออกจากบ้านได้แล้วเนาะแต่ว่าวันที่6วันที่7นี่ลูกสาวก็เริ่มไปโรงเรียนพอดี วันที่7พ่อไปทำงานลูกไปโรงเรียนแล้วแม่ก็จะได้ อยู่บ้านคนเดียว อันนี้นะคะนี่นะคะกับข้าวในวันกักตัวของเราค่ะ น้ำพริกปลากระป๋อง อร่อยอยู่อร่อยอยู่ค่ะกินได้อยู่แก้ขัดไปก่อนเนาะแต่ว่า ก็ยังโชคดีที่ว่าแบบ เรายังมีข้าวให้กินอยู่ข้าวเรายังเหลืออีกเยอะอยู่ค่ะเรา ข้าวยังเหลือเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพวกผักพวกผลไม้เริ่มจะหมดแล้วค่ะนี่ผักเหลืออยู่แค่นี้อยากให้ดูผักอันนี้ล้างเสร็จแล้วแต่ไม่ได้เอามาใส่ในถาดนี้ค่ะ นี่ <laughs> ผักขมเหลือแต่ผักขมๆทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าพี่สาวจะเอาขึ้นมาให้เราอีกไหม แต่ว่าหิมะมันตกอะนะคะ ก็เห็นใจแกเนาะแบบ บ้านเขาอยู่ไกลด้วยจะให้เขาขนกับข้าวมาให้เรามันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่า เนื้อกวางก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ค่ะในข้างล่าง แต่ว่าบางทีพวกเราชินกับการกินผักไง ถ้าเรากินกับข้าวแล้วกินข้าวแล้วไม่มีผักพวกเราก็รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ คือทุกวันพวกเราต้องกินผักวันละ2เวลาเลยนะ ถ้าอย่างต่ำอะนะ อย่างต่ำ2เวลาเราต้องกินผัก ต้องมี ทุกมื้ออาหารต้องมีผักอยู่ด้วย <laughs> วันนี้ผักเหลืออยู่แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆ นี่ใกล้จะหมดแล้ว นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการของ สามีหน่อยดีกว่า ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้ว แต่ว่า ยังเหลือไออยู่นิดนึง ไอจามไออะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ยังเหลืออยู่แล้ว พวกเราก็ยังต้อง แยกกันกินข้าวอยู่เหมือนเดิม กินข้าวทีละคนอยู่เหมือนเดิม พ่อลูกแบ่งสลับกันกินอยู่ แล้วก็ยังแยกห้องนอนกันอยู่นะคะสำหรับการดูแลตัวเองเนาะ นี่แหละค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะบอกว่าทำไม ไม่มาดูคลิปอะไรให้เพื่อนๆเลย ขอแจ้งนิดนึงนะคะ ว่าช่วงนี้แม่ลินก็แบบ มาเขียนบทความต้องปั่นบทความให้มันได้ตามเป้าอะค่ะ ตามเป้าให้มันได้ 1,000 บทความใน 365 วัน ก็เลยต้องปั่นบทความช่วงนี้ก็เลยแบบไม่ได้เข้า YouTube สักเท่าไหร่ก็ต้อง ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เราตามเป้าเราจะกลับมาอยู่ในนี้เหมือนเดิมค่ะสำหรับเนาะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าทำยังไงได้มันก็ทุกคนมันมีเป้าหมายนะคะ แล้วก็ต้อง ทำเป้าตัวเองให้มันได้ก่อน นอกจากบทความแล้วตอนนี้ก็จะมาเขียนหลายๆอย่างเลยค่ะ เขียนกลอนเขียนอะไรด้วยเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ตอนนี้ขอตัวกินข้าวก่อนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ